หมาเมหมาเมกลับมาแล้ว ผมเป็นห่วงหมาเมมากเลยหมาเมบาดเจ็บด้วย เป็นไงบ้าง อาการร้ายแรงหรือเปล่า ไม่ร้ายแรงหรอกค่ะ ฉันตรวจร่างกายมาแล้ว แค่บาดแผลภายนอกเอง เธอออกจากรถมาได้ยังไง ตอนนั้นไม่มีทางอื่นแล้ว ฉันกับพี่หลีเลยต้องใช้ราวกั้นเพื่อช่วยชะลอความเร็ว พอรถพุ่งชนราวกั้นตรงทางโค้งแล้ว ความเร็วก็ลดลงพอที่ฉันกับพี่หลีกระโดดออกไปได้พร้อมกัน ถึงรักษาชีวิตเอาไว้ได้ แล้วสืบได้หรือเปล่าว่าเป็นฝีมือใคร ชุนเหยาค่ะ เป็นเขาจริงด้วยตอนนั้นคงไม่ต่างกับเขามากเกินไปครั้งนี้จะปล่อยเขาไปไม่ได้เด็ดขาด ใช่ ต้องตีคนเลวที่รังแกหมาเม ใช่ไหมครับแดดเด เธอควรไปพักผ่อนได้แล้ว ส่วนพวกเธอก็ตามสบาย เฮ้อ แดดดีนี่จริงๆเลย จะลงโทษคนเลวนั่นไหม ก็ไม่ยอมบอกต้องให้เราลงมือเอง คุณแม่บุญธรรมคนสวย เรามาคิดวิธีสั่งสอนคนเลวนั่นด้วยกันดีไหมครับ ได้สิจ๊ะ เสี่ยปอมีคำแนะนำอะไรไหม แม่บุญธรรมเป็นราชินีจอเงิน ต้องรู้จักเพื่อนๆ สื่อเยอะแน่ๆ เรามาคิดเรื่องขุดประวัติสีดำของคนเลวนั่นก็ดีนะครับ โอเค แม่บุญธรรมจะขุดจนคนเลวนั่นกลับเข้าสู่ความมืดเลย อ๋อ ซุนเหยา อดีตผู้ถือหุ้นหลีซื่อกรุ๊ปเสียสติ ขณะนี้ถูกส่งตัวเข้าคุกเพื่อเฝ้าสังเกตและทำการรักษาตัว เอ๋ย ไม่ต้องขุดแล้วล่ะ daddy ของเธอส่งคนเลวนั่นเข้าคุกไปแล้ว พี่สะใภ้เป็นไงบ้างครับ คุณแม่ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยตอนผมมาถึงโรงพยาบาล ก็เห็นเป็นแบบนี้แล้ว นั่งก่อนครับอาเล็ก หลิน ลินเฉินแม่หิวเปอะไปต้ม ไม่ต้องพูดครับแม่ ผมจะไปต้มน้ำให้เดี๋ยวนี้ หลี่เพียหนานลงมือเหี้ยมโหดจริงๆ ไม่เห็นแก่ความเป็นครอบครัวเลยสักนิด ทั้งหมดก็เป็นเพราะนาย เพราะความคิดของนายไม่ใช่เหรอ ผมทำเพื่ออนาคตของเรา แต่ใครจะไปรู้ว่าซุนเหยาจะโง่ขนาดนั้น นอกจากจะฆ่าหลินจือไม่สำเร็จ ยังไม่ได้นั่งตำแหน่งประธานหลีซื่อกรุ๊ปด้วย ตอนนี้คนของหลีเพียหนานกำลังจับตามองรอให้แผลหายดี แล้วเราก็ไปจากที่นั่นก่อนดีกว่า ไป หลินจือทำร้ายฉัน ทำร้ายฉันจนเป็นสภาพแบบนี้นายบอกจะไปก็จะไปเลยงั้นเหรอ ใหญ่แพทย์สยานั่น ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ต่อแค่อีกวัน ฉันก็ไม่สบายใจ คุณพักรักษาตัวก่อนเธอ เรื่องทรัพย์สมบัติค่อยว่ากันทีหลัง ฉันสละสิทธิ์แล้ว สิทธิ์รับมรดกนะ ว่าไงนะ ฉันรู้ว่าพวกผู้ชายน่ะไม่ได้เรื่องกันสักคน วันๆก็แต่หลอกล่อด้วยคำหวานเมื่อกี้ ยังบอกว่าจะพาฉันไปจากที่นี่ แต่สุดท้ายก็ทำเพื่อสิทธิ์รับมรดกในมือฉัน พอตอนนี้ไม่มีแล้ว ก็ไม่อยากสนใจฉันแล้วละเซ เสแสร้งอะไรกัน ไม่มีสิทธิ์รับมรดกก็ยิ่งดี พรุ่งนี้ผมจะทำเรื่องย้ายโรงพยาบาลให้ และเราก็ไม่ต้องกลับมาอีกเลย นายยังอยากจะพาฉันไปอีกเหรอ แม่ เออ นี่ก็ดึกมากแล้ว ฉันกลับก่อนดีกว่าลินเฉิน ดูแลแม่นายให้ดีล่ะ ชินฮวาฉันรู้จักเธอดีเกินไป คนที่รักในเกียรติยศจอมปลอมอย่างเธอ ไม่มีทางยอมแพ้กับสิ่งที่ต้องการง่ายๆนะ ต่อให้เซ็นหนังสือยอมสละมรดก ก็เพราะคิดจะยอมถอยเพื่อความสำเร็จในวันข้างหน้า ไม่มีทางยอมแพ้ไปแบบนี้ เฮ้อ ผู้หญิงช่างหลอกง่ายจริงๆ ฮัลโหล หญิงหญิง คิดถึงฉันไหม พี่หลินเจอ คราวนี้รถคงไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องห่วงหรอกเพหนานเปลี่ยนทีมงานทั้งชุดเลย ต่อไปจะมีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสภาพทุกวัน จะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกแล้วล่ะอีกอย่างซุนเหยาก็เข้าคุกไปแล้ว ช่วงนี้เราคงไม่มีปัญหาอีกแล้วล่ะ อ้าวพูดแบบนี้หมายความว่าหลังจากนี้ระยะยาวเราจะยังมีปัญหาอีกเหรอคะเป็นคุณนายของประธานหลีนี่อันตรายจังเลย ได้ยินว่าฉินฮวายอมสละสิทธิ์รับมรดกแล้วเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ใช่ค่ะเป็นเรื่องจริง ประธานหลีของเธอทำเขาอยู่สภาพนั้นเขายอมได้หรอ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนไม่รู้จักพอทั้งยังทำทุกวิถีทางเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเธอไม่มีทางยอมปล่อยคนที่ทำให้เธอต้องลำบากไปง่ายๆแน่โดยเฉพาะกับหลินจื้อ ถึงไม่ยอมเราจะทำอะไรได้ล่ะคะคนนั่งวีลแชร์ยังไงก็ย่อมรักชีวิตตัวเองมากกว่า กองถ่ายเปลี่ยนพระรองแล้วนะเธอรู้เรื่องหรือยัง หอ นี่ฉากใหญ่ของกองถ่ายเราหรอ ไม่รู้เหมือนกันค่ะในกลุ่มทีมงานก็ไม่ได้พูดอะไร หอ ไม่เจอกันนานเลยนะคิดถึงฉันหรือเปล่า มู่เฟยลี ทำไมหรอไม่คิดว่าจะเป็นฉันละสิ เอ๊ะจะรับดอกไม้มั่วซั่วไม่ได้หรอกนะ มู่เฟยลีดอกไม้สวยขนาดนี้ทำไมไม่รู้จักเตรียมให้พี่บ้างสักช่อล่ะ ดอกไม้ของพี่ผมย่อมเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว ดอกนี้สิถึงจะเหมาะ ดอกไม้ช่อนี้จะถือว่าเป็นความชื่นชมที่นายมอบให้พี่ต่อไปอย่าให้ดอกไม้ผิดคนอีกล่ะ กุหลาบสีแชมเปญการได้รักคุณคือความสุขที่สุดในชีวิตของฉันพวกเขายอมรับในตัวกันและกันแล้วหรอ คอมเมนต์ด้านบนตาบอดหรือไงดูข่าวก่อนหน้านี้ก็น่าจะรู้แล้วสิตัวจริงของหลินจือคือประธานหลีต่างหากเข้าใจไหม ขออุ้มเฟลีของเราไปก่อนละเขาไม่เข้าใจภาษาดอกไม้กับหลินจือก็แค่คนค่อนข้างจะคุ้นเคยไม่ขอเข้าไปยุ่งด้วยนะ ท่านประธานมีข่าวใหญ่จากนายหญิงค่ะ เตรียมรถ ค่ะ ฉันได้ยินเรื่องเมื่อวานแล้ว ฉันว่าอยู่ข้างหลีแพนานก็ไม่ได้มีอะไรดี นี่มันห้องแต่งตัวของฉัน ใครอนุญาตให้คุณเข้ามา เรื่องเมื่อวานไม่ได้เปิดเผยต่อหน้าสาธารณะก็จริง แต่มันก็เกี่ยวพันกับการแข่งขันภายในของหลีซื่อกรุ๊ปหลีแพหนานเลยให้ชงสีปิดข่าวแล้ว ไม่ว่าใครจะว่ายังไง แต่ความจริงก็คือหลีแพหนานปกป้องเธอไม่ได้ อยู่กับเขามีอันตรายรอบด้าน สู้มาอยู่กับฉันดีกว่า ตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้ว แล้วยังไงล่ะ ไปให้พ้นเลย ออกไปได้แล้วต่อไป ถ้ายังกล้าพูดอะไรแบบนี้อีก เราก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันแล้ว เดี๋ยว ครั้งนี้ต้องทำให้หลินจือเข้าใจความรู้สึกของเราให้ได้ หืม ประธานลี คุณมาได้เวลาพอดี ผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม ปล่อยเธอไปซะ เธอไม่เหมาะกับคุณ หลินจือเป็นภรรยาของผม มีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ผมปล่อยมือเธอ ผมขอเตือนคุณเอาไว้เลย เธอไม่ใช่เครื่องมือให้คุณเอามาใช้ในการแข่งขันแย่งชิงอำนาจ แล้วคุณมู่เกี่ยวอะไรด้วย เกี่ยวแน่นอนอยู่แล้ว ผมกับหลินจือรู้จักกันมาก่อน ผมรู้ดีว่าเธอเป็นคนแบบไหน ผมไม่มีทางให้ใครมาใช้ความใส่ซื่อและความใจดีของเธอเป็นเครื่องมือแน่ ไม่ว่าตอนนี้พวกคุณจะเป็นอะไรกัน แต่ผมก็จะหาทางเปลี่ยนแปลงมันจะทำให้เธอได้เห็นความจริง นายชอบเธอ ใช่ ผมชอบเธอ ชอบมาตลอด นายกล้ามากเลยนะ เฮ้อประธานหลี่ชมเกินไปแล้ว ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่เป็นศัตรูหัวใจคุณ คุณเป็นคนที่โดดเด่นในหมู่ผู้คนจะแต่งงานกับคุณหนูจากตระกูลเศรษฐีย่อมทำได้เสี่ยวจือของเราไม่ได้มีฐานะร่ำรวยหวังว่าคุณจะเมตตาให้เธอได้มีทางรอดบ้าง เฮ้อ ฮะ คุณยังไม่คู่ควรเป็นศัตรูหัวใจของผมหรอก เวนเอ้ยหลี่เพียนาน นายรอดูก็แล้วกัน คิดไม่ถึงว่านายจะกล้าเมินฉัน เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ คิดว่าตัวเองถูกอยู่เสมอ ฮะ วันนี้ปัญหาเยอะซะจริงๆ เอ๊ะ คุณมาได้ไงคะ เขามาได้แต่ฉันมาไม่ได้หรือไง มู่เฟยหลีนั่นก่อเรื่องซะแล้วอยู่ดีๆ ก็ให้ดอกกุหลาบสีแชมเปญอะไรนั่นสร้างหาเรื่องให้คนอื่นสมัดเลย ได้สิคะ ได้แน่นอนอยู่แล้วประธานหลีมาถึงนี่ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ เอ๊ะ มาสร้างข่าวเช้ากับเธอไงล่ะ เขาผู้ใดของเขาน่ะแถวๆกองถ่าย ยิ่งมีนักข่าวอยู่ด้วย ดอกกุหลาบสีแชมเปญช่อเดียว กระตุ้นเขาขนาดนี้เชียวคราวนี้ต้องทำยังไง เรื่องถึงจะจบแล้วเนี่ย <laughs> ประธานหลีอารมณ์ขันจังเลยนะคะ ต้องรีบดับความหึงหวงของเขาก่อน ฉันทำเค้กเองกับมือเลยนะคะ ประธานหลีอยากลองชิมหน่อยไหม อืม <laughs> รสชาติไม่เลว ยังไม่ได้กินเลยนี่นาคุณรู้ได้ไงว่ารสชาติไม่เลว ฉันหมายถึงคนไม่ใช่เค้ก ว้าว นั่นอะไรกันเนี่ย ข่าวใหญ่ มีข่าวใหญ่แล้ว ช็อก คู่จิ้นประธานจอมเผด็จการกับดอกไม้งามหน้าใหม่ ความรักเต็มเปรียบ ฉันมีธุระต้องกลับก่อน เธอก็ถ่ายงานดีๆล่ะ เชื่อว่าใครบางคนคงจะเห็นแล้ว จัดการดอกไม้พวกนี้ซะ อย่าให้มันสร้างปัญหาให้เธอ เป็นถึงประธานบริษัทแต่กลับใจคับแคบไม่คู่ควรกับหลินจือเลยสักนิด